มาใส่ ใส่ว่ากูทายมึงก็จังมันเอาบังกูเนาะ
คือใส่หลายแท้สองเทื่อละ
บ่หลาย บ่หลายดอก ดมเหรอ รอมันสิมีมันเข้าเนื้อบ่เข้าน้ำบ่ ยอดตัดสินอยู่แม่นบ่นี่
ฮะ
ตัดอยู่แม่นบ่
ตัดแล้วตัด
มันบ่ถนัดเด้พี่อ้อคนแน่เจ้า
แมนอยู่
ต้องใส่ถุง
ใช่เอาถุงใส่หมูมา
เฮ็ดไปตายบ่พี่เก๊
ก็ตาย
ซิมไม้ดอกบ่พี่
เป็นตาแสบ
เก็บผักเรือแล้ว
ร้อนจะไปวางพลาสติก
บอล
คือคือคือ จ้าไปเลยมึง
หมูยอ หมูยออร่อยที่สุดค่ะ
จะเสร็จกี่โมงคะ
หมูยอมันค่อยๆออกมาออกมาและออกมานะคะ
หมูยออุบลจ้า
หมูยออุบล
หมูยออุบลขึ้นแท็กหน่อยนะ
เอากล้องอะไรทำไมซีดจังอ่ะทั้งๆที่ฉันเป็นคนสวยนะ
เออแล้วฉันบอกว่ามันมันมีไอ้นั่นไหมอ่ะมีเอฟเฟกต์ไหมบอกว่าไม่มีเอฟเฟกต์ฉันก็เลยหันไปทางแก
อุ้ยปากไทยอุ้ยปากไทย
แกสวยไง
ไม่ไม่ไม่ได้สวยแต่ว่า
อืม
มันปากไทยกันนะนะ
ก็แกสวยฉันก็เลยไม่เอาหน้าฉันไงฉันขี้เหร่
เออเนาะ ไม่ปกติมันก็ไม่ได้ซีดขนาดนี้นะ
เออฉันก็เลยโอ๊ยไม่เอาหรอกฉันหน้าสดเกินฉันว่า
เออใช่ปกติเราก็เป็นคนสวยอยู่แล้ว
แกน่ะสวยอยู่
ไม่ได้สวยหรอก
เนี่ยเอาอะไร
มาหั่นหมูย่อน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้จะก้อยเส้นค่ะ ขั้นตอนเพิ่นก็ต้องหั่นหมูย่อล้างผักล้างหยังก่อนนะคะ
ขอแม่ย่างกายเดี๋ยวบลูก
แม่ย่างกายได้ค่ะแม่ เราก็จะหั่นหมูยอนะคะหั่นไหวเนาะ หั่นไปกินไปแซ่บ นั่งบ่เท่านะตรงยืนหัน เอากล่องเงยขึ้นได้เป็นอย่างมันบ่เห็นก่อนบัดนี้เฮ็ดจังไดล่ะ
เงยขึ้นทางไหน
แงะขึ้นจังสิเนาะ
เออโอเค
ว้าย ก็เห็นสัตว์แท้
อ่าเห็นชัดๆแหละคนสวยอ่ะ
เหลืออะไรอีกคะ
หั่นผักจ้าเด็ดผัก
เหลือผักเนาะทีนี้
เหลือเส้น
อันนี้แม่ครัวตัวจริงกำลังออกมานะคะ ชื่อเก๋ค่ะ อันนี้ อันนี้
ตอนใหญ่แถม
อันนี้พี่เก๋ อันนี้แม่ตุ๋งติง อันนี้น้องนุชค่ะ
เมื่อก่อนขอใจยูทูบเบอร์ไม่เข้าใจ
หั่นพริกก่อน ไม่เห็นแม่หรอกแม่ไม่เห็นหน้าแม่หรอกแม่สวยเกิน
เตรียมหา
นี่ นี่
มาปรุงแม่มีเตรียมให้
เอามาให้หน่อยค่ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นน่ะ
ขอหมอใหญ่ๆแน่พี่จุ๋มค่ะ
ลุงพ่ออยู่บอก
เอาเอาถาดสีดำๆนั่นล่องค่ะพี่จุง
จุ๋ม บอหมอหมอต้มน้ำ
เออเอาตัวนั้นมาให้น้อง
เอาสีแดง
โอเค
เร็ว
นี่เหรอเจ๊
เออเอาสีแดง
ก็จะอ้วนอัวในเด้อค่ะขั้วผู้สาว
หั่นน้ำก็ได้เลยบ่หลาย
เอาอะไรอีกไหมอ่ะ
มันหันหนาพอ
เอาอีกใช่ไหม
เออ
หน้าที่นะคะก็คือล้างผักเด็ดผักนี่แหละค่ะ
เป็นไกลนี่
หน้าตาสวยๆสิ
อร่อยเพราะผักค่ะ
อร่อยเพราะผักนะคะ
อร่อยหย่อนคนเด็ดผักนี่แหละ
กินแซ่บกินนัว เอาเอาเก้าอี้
ไปนี่
เก้าอี้กระเตี้ยเตี้ยแทนที่จะเอาเก้าอี้สูงๆมาให้แน่เพราะว่าเป็นคนสูงระหง
รถทุกคันนี่
ของนะเอามากินด้วยกันนี่แหละ
เป็นยังเก๋
กินไปเลยเอากิน
น้องจ้าเนาะ
ซื้อหูฟัง
ยังก่อนยังก่อน
นี่ค่ะ
ผู้ใดรับสั่งไว้
ของคุณใช่มันอยากถ่ายยูทูบ
ขยะลงนี่ ขยะลงใส่
นี่เราหนาเกินแล้วเราบางๆแค่นี้ก็
ปากกาเข้ามาแซ่โบเก๋น่ะ
เอาแซ่ตัวเนาะบ่แซ่จะต้มใส่ บ่บ่กินบักขามแขก น่ะมะขาม
บอเอาแบบแซ่แบบที่ห่อเสีย บีบังหน้าของว่าโนด
บีบมะนาวเหรอ ไม่ให้เด็ดนี่บอก
เออไปใส่
เดี๋ยวทำทีละอย่างก่อนเนาะ
ทำก่อนทีละอย่างจ้า หญิงอ้อ
คนสวยและรวยมาก
อื ม
การเด็ดผักเราก็ต้องลีลานะคะ แล้วต้องซีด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 ก่อน
เขาจะปรุงก่อนหั่นมะนาวให้เขาก่อนบอ
เนี่ยแล้วก็ซีดแบบนี้ ให้มันเสด็จน้ำ
มะนาวก่อนเขาจะปรุงก่อนเอามะนาวก่อน
เออเขาจะปรุงก่อนเอามะนาว
อ๋อเหรอ มะนาวอยู่ไหนคะ
นี่ค่ะแต่อยู่นี่แหละค่ะ
อ่า ถ้างั้นก็ขอถ้วยด้วยค่ะ
ห่อบ่คือสวย
มะนาวค่ะ
เอาเอาสวยนี้ หน่อย
คล้ายๆลาบนั่นแหละเพียงแต่เอาเส้นมาใส่คล้ายๆ
อ๋อ เออ มีบักขามนี่แหละ กำลังแซ่
กำลังแซ่ พ่ออยู่บอกเอง
เปลี่ยนจากเนื้อ
ได้คนละกี่คลิป
เฮ้ยคุณนี่
ไลฟ์
ต้องอายเจ้าเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
อ๋อไม่ได้ลวกเส้นอยู่
เออเอาแม่ก้อนแม่
เอาก็ปรุงน้ำไป
แม่ว่าตลกอ่ะ เก๋มันก็ถ่ายคลิป
เจ๊กำลังปรุงน้ำ
เอาพี่
เก๋จะตกเลย
ไปไปไป
เก๋ไม่ก็ยางออก
มาพี่หรือตะหลิว
ไปลวกเสร็จแล้วแล้วสิ
พี่เก๋
บอกว่า ไว้เข้าใจข่อย
เจ๊ต้มแล้ว
ครับพี่
พ่อมานี่
ได้ป่ะนี่ กินเลยจ้ะลูกกินเลยจ้ะ
มันดึงแขวเข้ามา
อยู่ในกล้องเต็มๆนั่นน่ะ <laughs> สวยเชียวลูก แม่ขี้เหร่แม่เลยไม่ออกกล้อง
เดี๋ยวแม่ลวกเส้นก่อนนะมีนี่ด้วย
<coughs> กินไหม
เขาเรียกกุ้งอะไร
อุ้ยมุด
เดี๋ยวแม่ลวกเส้นก่อน
เอาอะไรทำไมถ้วย
อะไรไม่รู้
ใบบักขาม
ถ้วยมะขาม
อ๋อโอเค
อืม
อุ้ยแม่ถนัดกำนะแม่
ค่ะ
แม่บีบไม่ออกเลยเนี่ย
โอ้มันอันนั้น
อ๋อเหรอแม่แม่
มันติดตอง
ปกติเราก็จะ
ตองมันแน่นนะสิแม่
นี่เนาะปกติมันจะแบบเนี้ยอย่างนี้ขึ้นเนาะ
เออ เออเออ
อ้าปากใส่มันถึงบอกไป
อะไรแม่ใช่พี่อ่านแล้วคลิปแรกอ่ะ
เนาะ
มันติดตอง
ทำไมต้องปากไทยนะ
เออ ต้องฝากไทยนะเพราะว่าเขาไลฟ์สดอ่า
มันออกยูทูบ ไงเออ
ปกติก็เบาล่าวเราอีสานนั่นแหละค่ะพี่น้องหั่นไม่นานนะคะเราต้องรีรานิดนึง
จังสีแซ่บ
โอ้ เมียก็บ่เคยพอ
ผลโคกทุกคน
อุ้ยหอมบักนาวค่ะพี่น้อง มะนาวหอมหอม อะไรคะ
มันติดตอง
<laughs>
อะไรติดเรา
หมูยอติดตอง
แสบบ่แสบก็คือ ก็คือคนบีบน้ำมะนาวนี่นะพี่น้อง
ผีมือ ผีมือนี่ละเด้อวะ
ล้างนะคะล้างแต่ถุงมือไม่ใส่ไม่เป็นไรแซ่บเหมือนเดิมค่ะ
คือคือติดตอง
นะคะ
ว่าเสียยังไง
มะนาวอยู่นะแต่ว่าน้ำไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
มันคือว่าน้ำลาย
มันเป็นแบบไอ้นี่หน่อย
ยังไม่แก่
เดี๋ยวนะลองอีกกันเลย แล้วก็เนียงเนียงมะนาวเนาะเราจะได้ได้น้ำเยอะเนาะ
อืมเหนียงใช่ใช่
กรณีเหนียงมะนาวนะคะแล้วก็จะเหนียงนี้นะคะ
ใส่ตูดด้วยจ้ะ
สายตูดไปมาด้วยนะคะเวลาเราจะเหนียงมะนาวนะคะ
อ่า
มีคนเบิ่งอยู่บนละพี่น้องไม่จังไหน หรือมันอัดวิดีโอ
โมเมนมันอาร์ต <laughs> มันอาร์ตวิดีโอ
อ๋อเหรอ
เออนั่นมันไม่ใช่มีคำว่าสด
โอ้ยนึกว่าเขาไล่ นึกว่าเขาไล่สด ขออนุญาตขำ โอ้ยเพิ่นบ่เห็นวิธีเนียงบักนาวนี่เด้อพี่น้องวิธีเนียงบักนาว
เอาใหม่
เนียงมะนาวให้มีน้ำ
เรียงใหม่
ต้องเนียงแบบนี้ค่ะ นวดนวดคลึงคลึงนะคะ น้ำจะได้มีเยอะๆเนาะปกติก็ไปซื้อแล้วมันก็บอกว่ามีน้ำเยอะนะเนี่ยพอเอามาบีบและบางหน่วยก็มีน้ำบางหน่วยก็ไม่มีเด้อพี่น้องเอ้ย ลาวเน่ไทยเน่เนาะผสมกันไปพี่น้อง มีดบ่เขาบ่คมต้องรับมีดแบบนี้นะคะ อ่าตัวนี้มีน้ำอันนี้น้ำเยอะ
โอ้ยสมมาบุญหลำเลยเนาะสิริพรค่ะ
บ่จ้าคือกันหญิง
บุญหลำ
อะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
อร่อยหมดแหละ
เพราะว่าเราเป็นคนอร่อยแซ่บเวอร์เราทำอะไรก็แซ่บไปหมดนะคะ แซ่บบ่แซ่บก็กินมืออีสานนี่แหละ
ย่อ
เออ
แยกแยกหมูกับเส้นไว้ให้ค่อยหน่อยนะ
อะไรนะ
แยกหมูกับเส้นไว้ให้ค่อยหน่อยนะกับอันนี้นะค่อยกินเผ็ดไม่ได้
ยังไงกูก็แยกอยู่มึงอยากกินอะไรทุกคน
ค่อยจะแสบท้อง
เอาเขาเอาพูดพูดพอๆนะคะ
เอา
ออกสื่อ
ออกสื่อค่ะ
ต้องทำต้องทำแบบเผ็ดพอดีกับ
เปิด บ่เห็นบ่อีบีมันยาหัวนี่บ่เห็น
อันนั้นบีอันนี้คุณนุช
เราไม่ต้องทำเผ็ดมาก เผ็ดมากกับเผ็ดพอดี
เผ็ดไม่ได้
มันก็ปรุงไปหมอหม้อไอ้เผ็ดมากๆกับเผ็ดพอดีกูก็กินเผ็ดไม่ได้
บอบอบอ
แต่มึงไม่อยากเผ็ดมึงก็คนเอาเองไง
วันนี้แดดเจ๊แดดเจ๋เนาะ แดดเจ๊แดดเจ๋อีหลีมื้อนี้ หนูจะหั่นพริกค่ะ
พี่เขียววิตามินที่สามหน่วยก็อยู่แล้วค่ะ อ๋อนี่ไงอันนี้ของเขาเลือกซ้าย
เดี๋ยวเอาพริกเข้ามา
เอาเอานิดนึงเออเอาประมาณครึ่งนึงก็พอ
หอมด้วยใช่ไหม หอมก่อน เออเอาหอมหมดไหมนี่ หอมมาทั้งสาม
เออหอมหอมสดนะหมดทุกอย่าง
โอ้ยเปิดพัดลมให้ท่านแน่
แล้วมันจะไปเปิดเนี่ยเขาที่จ้ะ
เอออันนี้เปิด
หอมแขกได้สองหัว
ล้าง
ก็ฝากถ่ายรูป ไม่พอก็หาเพิ่มแต่ว่าพี่มาครึ่งเดียว หาละลายไปเลย
พ่อคนนี้
เอาดิเอาไปเปิดให้หน่อย ไม่กินมา สมองมัน
หมอวางไปเลยค่ะ
ก้อยเส้นค่ะ ค่ะ
วางอันนี้ลงไป
ก้อยเส้นค่ะคุณหมอ ค่ะ
เออเอาน้อง
โอ้ยหอมมะนาว ตาพ่อบ่นี่ แซ่เบิดบ่
ถุงเนี่ย ถุงเอาถุง มีถุงอีกไหมขอถุงก่อนเด้อ โอ้เห็นดากแม่ละ เก็บ
พอก็น้องเดียวที่บอก
เอาต้องคน คน ดูตัวมันก่อน ดูทำไม ไหลมันเปลี่ยน อุ้ยมาน้องเบส
ก้อยเส้นมาค่ะน้องเบนคนสวยยังบนแล้วดอกเยอะเพิ่ม
มาทำช่วยปะ
ทำมาทำสวย
เดี๋ยว ตากูเด้อ
ตาเจ้าด้วยตา
เออนั่นแล้ว
ปวดท้องเลย กำหัวหลายพวก อีดีเด่น
แม่นบ่
อืม มันอักเสบเลย
บอก กำลงหัวหลาย
โอ้ยออกก่อน โอ้ยเงินซื้อตะแกรงใหม่เลยนะ
<laughs> นี่เงินก็ทากีเด้อ
ไปซื้อใส่หลอดก่อน ป่วย
กลัวนะ
โอ้ยคุณหมอคนละเบา
เออหมดเอ้า
การคน
หนูอะ
นี่แหละที่หมอ
โอ้ยคนกับหัวเราอยู่หันได้หนู
เออแต่ว่าบางที่คนเบาแล้วคนหันไปเฮ้ยของน้ำพุดปิดวะ ไม่เบาแล้ว โอ้ยไปเดียว เสร็จแล้วบ่ชอบ
ยังหวานไม่เลย
เอ้า ตายละเขาไหลอันนี้คนละเบาบ่ได้
หลงเหมือนมันหลงเนาะเดี๋ยวไปตัดต่อดอกหนุน
เออ
ไปอยากไปมันจะตัดต่อดอก
ยูทูบเบอร์
เออ หัวกันเนี่ย
เก๋ก็อ่านวิดีโอเก๋ เริ่มกัน
พูดไม่พอ
เขาบอกว่า หมออยู่ในห้องน้ำ
น่าสื่อ
หากใส่ใจมาแล้ว
นี่ยัง
โอ้
คุณหมอบอก
ใช่มันเป็นไปตามแต่พวกกูบอกว่าไม่ถามไม่ถึง บอกว่าเก็บบอกผม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บอกว่าเก็บของมันบ่ตอนใส่ตัวบอก
ถ่ายไปออกกันนะ
ไป
เนี่ยไทยต้องพูดออก
กูบอกเขาเปรียบเลย
เออมีแต่เขาแม่
เออ อีห่า
เมื่อไหร่ที่จะเห็นหนาเมียถูเอาไปมา
บอก เอาบอกเลย
เอาปกติเราเป็นคนสวย ห้องนี้ทำไมไม่มีสี สีสันเลย
อันนี้คือการซิกนะครับ ซิกคือ
เขย่า
สื่อตะเกียงที่บาทใส่
สั่งแตงดีครับ
มันจะบอกให้กูไปซื้อ
แตงโมดีดี
มันจะบอกให้กูไปซื้อมันบอกไปซื้อ
เป็นห่วยตั้งวงนั่นเนาะ
แม่น
อีหลีเด็กพ่อ
ยืนมือคัดหลังใส่อยู่
อืม
บ่เมื่อ
เอออีหลีอีสีมันหันสองอันเก่ามันได้กับใส่อีหลี
ก้อยเส้นครับ
กินสีก็มากมากใส่
ตะแกรงนี้ใส่ได้ทั้งตรง กองเศษอาหารแล้วก็
<laughs> บ้าคนละตัวอย่ามาใช้ดิ
มันอยู่นี่ก็ใส่นำกันเบิดแหละกองทั้งเศษ
ไม่เศษอาหารก็ตัวนั้น
กองทั้งเศษอาหารกองทั้งอันนี้บางที
เศษอาหารก็อันนั้นเศษอาหาร
บางทีก็ไปใส่อาหารนำกันนั่นล่ะ
อุ้ยผู้ใดละใส่บ่ใส่เด้อบ้าบ่ กองเส้นนี่อันเดียวนี่ไม่ได้ไปกองเศษอาหาร
ไม่ติดบัส
บริจาคแน่เด้อแนวกองเศษ ยั่วๆจ้า ยั่วๆไปบ่มาเสียใจนำเด้อจ้า
เฮ็ดอิหยังครับเนี่ย
ลวกเส้นจ้า
ใส่เส้นอิหยังครับ
เส้นหยังเส้นต้นสนจ้า ห่อนๆแล้วก็มานอกน้ำเย็นนะจ๊ะจังบ่ติด
แม่นบ่
จ้า ชิมเบิ่งแซ่บบ่ โอเคบ่ อีกรอบหนึ่งเนาะ
มีดจะบอกเขาแน่เลย
อืม ก็บอกอยู่ว่าเวลาฟังต้องพากไปด้วย อ้าวเขาก็พากแล้วไง พากเยอะแล้ว
ทำไมต้องมาแต่งด้วยเนาะ
คนชอบแต่ง
แต่งให้พูดนั่นพูดนี่
เมื่อกี้ฉันก็ บอกวิธีการบีบมะนาวแล้วนะการเหนียงหน่วยให้มันมีน้ำอ่ะเหนียงยังไงเหนียงให้มันดี
อย่าเอาหน้าแม่นะลูก
กล้องอะไรไม่มี
เอาแต่พริกนะ
สีปากสวยๆอ่ะ
อืม
ไม่มีเอฟเฟกต์เลยเนาะ
เอฟเฟกต์ก็ไม่มี
เออ
แม่ชอบเอฟเฟกต์อ่ะ
ไม่หรอ
แม่หน้าสดแม่ไม่สวยแม่ไม่เอา ห้ามถ่ายหน้าแม่นะ
ไม่ไม่ปลื้ม
อย่าให้เห็นหน้าแม่นะจะบอกให้
แม่สวยแล้วรวยมากปากแดงๆมันสีอ่ะเหมือนสีพริกอ่ะปากแม่
<laughs>
แม่อย่าลืมนะว่า
ปกติ
ว่า
แม่ซอยพริกนะ
อย่าจับนะแม่
เออ เออแม่อย่าไปจับ
แม่ก็เอามาต้วยตาเลยแม่
สุ่มสี่สุ่มห้านะ
อย่าไปจับนะไหนขอจับหน่อยดิ
แม่ทำเสร็จแล้วแม่ก็ไปเข้าห้องน้ำ
จ้า
แล้วก็เอาต้วยตา
หูหาหูหาเป็นบอ
ระวังแม่แสบนะ
มีหมูยอบน
หมูยอบนแซ่บเวอร์
ระวังแม่แสบมือนะ
พอไหมนี่พริกเก๋ พอแล้ว
พอแล้วค่ะไม่ต้องกินกินเผ็ดเยอะไม่ด
เนาะ เผ็ดอ่ะถึงอีร่อยอ่ะ
มะนาวนะคะ
เผ็ดพ่อบอ
พอหรือยังคะน้ำมะนาว
ไม่เอาใส่นี่เด้อ
แซ่บสุดคือน้ำมะนาวนะคะจะแซ่บจะนัว
ของแซ่บ
บีบเข้าไปค่ะคั้นเข้าไปนะคะ
ออกไม่ได้ไม่ใช่ เอาเอาเอานั้นไว้ที่ละพี่อ้อ
แล้วก็เนียนนะคะเนียนเนียนให้มันได้นะคะ
ฉันขอ
พออะไรคะพอไหมคะ
ไปเลยค่ะ
เสียบมือแล้วค่ะไม่มีถุงมือเลยค่ะ เอาอีกไหม เอาเด็ดเด็ดอันนี้นี่นี่เนี่ยพ่อในเด็ดเลย
อ่ะ เดี๋ยวไปขึ้นบาทก่อน
เปรี้ยว
เปรี้ยวบอก
เอาเปรี้ยวดี
เดี๋ยวฉันมาปรุงเอาเองด้วย
เอาแบบเนี้ย
บอกแบบเผ็ดไง
เออ
ของฉันน่ะ บอกนั่นกี
เอาทำเผ็ดกับเผ็ดปานกลาง
อันนี้แบบไม่เผ
เอ็อ
ด เดี๋ยวฉันจะเติมพริกเองฉัน
ฉันคือใคร
ไหนที่ฉัน กูจะป้าให้ลูกก่อนแกสิใส่บักพริกหน่อยแหละแกก็ฉันสิได้กินนำกันได้มันบ่เผ็ด
อืม ทำหนัก
เฮาสิได้
ทำหนักกับเพชรแล้ว
ซ้ำนี้บ่ ซ้ำนี้เฮาก็เผ็ดแล้วได้ใส่เฮาใส่บักพริกน้อยหนึ่งก็พอเนาะ
พ่อบอเซน
เส้นล่างเหรอ เส้นจะล่างแล้วบ่
กี่โมงกี่โมงจะคนหรือยัง
เส้นจะล่างอยู่
คนเลยคนเลย
อะไร
เคิงได้เหรอ
ข่อยสิ
เฮ้ยจะเฝ้า
เออของข่อยก็บ่มีใส่ดอกข่อยสิบ่ใส่บักพริกข่อยก็เลยแบ่งออกมาก่อน
เออ
ใส่มันกินเส้นน้อยเส้นหลาย
บ่บ่หลาย
บ่หลายนะเฮาเนาะ
เน้นผักเนาะเน้นแบบเครื่องเคียง
ขาวแล้วครับ
พอแล้วค่ะแสบมือมากเลยค่ะ จะแซ่บจะนัวคือน้ำมะนาวนะคะ เป็นขี้มือขี้อะไรแต่ว่าเราก็ทำสะอาดนะล้างมือตลอดเลยอ่ะ แต่ว่าผมขาวไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าเราเป็นคนสวยค่ะคนสวยที่ก้อยเส้นแซ่บเวอร์ มันก็จะแบบประมาณนี้หน่อยนะคะเอฟเฟกต์ก็ไม่มีนะกล้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ปกติจะเป็นคนสวยนะจ๊ะ หมูยอบนแซ่บ กินยังไงกินให้แซ่บ
ไม่ เออ พี่ไปใส่หน้าปก
เป็นนมใหญ่
เอาเส้นใส่
เดี๋ยวออกมาชิมน้ำแน่
สวย เข้าไป
อย่าเลย
เพราะว่าปากเขาบ่ค่อยนะช่วง
แซ่บอืมสมแล้วข้าวคั่วที่ล่ะยังไม่ได้ใส่
สมเลยเนาะ เอามาโหลดเฮา เอาบ่บ่พอจะเอาใส่
ให้ก็ให้เรามาชิมเนาะมันทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
เอามาเลย
เป็นไง
บ่นัวเก๋
เอาอะไรคะ
เอาน้ำปลาแดกปลาแดกซะ
เอาท้องค่ะเนี่ย
สอง
ปลาแดกบ่ได้เด้
ลองชิมเบิ่งมันบ่นัวค่ะเก๋
ฮะ เอาเครื่องนี้ใช่ไหม
เออเอามาเลย
สองสำนัก
เอาพี่ตักลงเลย
เอาเบิ่ง
เอาหน่วยก็ใส่ปลาเนี่ยนี่น้ำปลาปลาแดกนี่
ปลาแดกบ่ต้มมันสิบ่ข้าวมันงาม
มันจะเป็นอย่างมันโตเขาตบมาให้เจ้าเลยเด่นนะจริงๆใช่
สีสันน่ากลัวมากเอาชิม
เอาใส่แนวมันบ่มีน้ำอมน้ำก่อนติล่ะ
อิหยัง
เบิดแล้วบ่
เบิ่งเลยดิ
สมแห้งเนาะ
แบบ
อืมแต่มันบ่นัวของว่าเอาเกลือใส่ซะ
ผสมกัน ระวังหน่อย
เนาะนัวอยู่อันนี้
ไม่ใส่น้ำปลาหลายรอบแล้วเด้
เออพอ
พ่อแล้วแม่นบ่นี่
ใส่ไปนะ เติมน้ำค่ะ ไม่แพงเนี่ย
เอา
เอาพักที่หลังเราไป
เดี๋ยวอยู่เพิ่งเนาะ
แบบนี้
มาติดตัด
เอา
อืม
เอาแต่พี่อีกอันปอ
รอพักมาเลย
มาโรยก็ได้
ตักลง
มีเดพี่คน
ใส่แล้วแต่บ่เผ็ดสบ
โอเคบอบอ
เอ้ยจังมาเอาตัวนี้ไปผสม
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เผ็ดแห้ง
เป็นหยัง บ่ เอาจะเอามาเทศให้พี่ตุ้ง
อันนั้นล่ะเราสิเอาเผ็ดเผ็ดพี่ตุงน่ะ
แมน
แต่น้ำไปรูดพักได้หรอบ่
มาใส่
ใส่ว่ากูทายมันก็จังมันเอาบังกูเนาะ
คือใส่หลายแท้สองเทื่อน่ะ
บ่หลาย
ยังหอม
บ่หลายดอก ดมเหรอ รอมันสิมีมันเข้าเนื้อบ่เข้าน้ำบ่ ยอดตัดสินอยู่แม่นบ่นี่
ฮะ
ตัดอยู่แม่นบ่
ตัดแล้วตัดแล้ว
มันบ่ถนัดเด้พี่อ้อคนแน่เจ้า
แมนอยู่
ต้องใส่ถุง
ใช่เอาถุงใส่นี้มา
มันสิเผ็ด
เฮ็ดไปตายบ่พี่เก๊
เผ็ดจะตาย
ซิมหลายดอกบ่พี่
เป็นตาแซ่บ เฮ็ดที่ดี
เดี๋ยวเฮ็ดให้แม่ตอนเราหมักเห็น
แล้วว่าเราจะมาปรุงอีกแล้ว
เอากุ้งให้เราหน่อยดิ ถ้าเห็นแดง
อืมเสียบอ่ะ อืม โอเคป่ะ
สำหรับของว่าโอเค
เจ้ากินเข้มเจ้าก็เรียกบอกว่าบ่เข้ม
บ่บ่เข้มมันเปรี้ยวนำ
เออเปรี้ยวน้ำโอเค
เออ
เข้มจะบ่ได้คือเออบ่เข้มมัน
ตัวไหน
พอเห็นปากแค่จางเฉย
เอออย่ากินเข้มลูกอย่ากินนม
มันเปรี้ยวนำนี่หมายถึงว่า มันส้ม
มี มีแต่มีแต่สม
โตแม่ แค่รับก่อนว่าสูงเลย
ได้สอนพี่
เดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว
ว่าแก่ไปได้นะ
โอ้ยแซ่บ
คุณจิรัตน์คุณอย่ากินเยอะนะ
อะไร
มันเค็มนะน่ะนะ
โอ้ยก็กินผักไง ก็ไม่ได้ซดน้ำซะหน่อย
พี่กินได้อยู่
เออ
พี่โยมีถุงไหม
พี่ไม่ได้กินเยอะ
ถุงเหรอ
ขอไปกินก่อน
เอาไหมอ่ะก็บีจีตัวก็บีจี
ถุงมีไหม เอาเอานิดเดียว
คือบอปลาร้ามาใส่
เดี๋ยวมีอยู่บ่จ้า
โอเคโอเค
อยู่นี่หาเบิ่งที่ไหนอยู่ในตู้หาเบิ่งปลาร้ามาใส่
รสชาติโอเค
หาเบิ่ง
เออ สลัดใหญ่ๆน่ะ
เออถือไปก็จะเอากลับมาล่ะ
เอ็ดปุ่นโจโกให้เบิ่งไหม
รับคุณหมอบอกใช่ยังไง
เดี๋ยวจะไปหาเอา